เงาเสียงเหรออ ตอนสมัยแรกๆผมก็คิดนะ มันจะมีประตูที่ล็อกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกทุกคนคิดได้หมดนะครับทุกคนคิดอะไรก็ได้ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้มองตัวเองว่าผมจะได้อะไรนะผมอยากให้พี่ๆของผมเนี่ยเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่บอกเราอยู่กันเป็นครอบครัวการที่จะรับคนนอกครอบครัวเข้ามาเนี่ย นิสัยใจคอผมว่ามาอันดับหนึ่งถ้าเกิดผมเป็นคนที่นิสัยไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่เอาผมอะไรเงี้ยพอเราอยู่ด้วยกันเรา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 ช่วยกันทุกคนช่วยกัน มันก็ทำให้เราเดินกันไปได้ต่อ
ร้องเพลงกับเขาพวกเขาอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของ Silly Fools หรือยัง
เป็นส่วนหนึ่งหรือยังหรอครับ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ได้แต่คำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่ผมทำให้ผมรู้สึกว่ามั่นใจมากมากมากกว่าเดิมก็คือเหมือน ในวันนั้นที่มีการนัดซ้อมกันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้ทำงานนะครับก็คือว่าช่วงซ้อม
ก็นั้นมาออดิชั่นมาซ้อมกัน
ใช่ ใช่จะมาซ้อมกันก่อนว่าเป็นยังไงคำพูดคำพูดหนึ่งที่ที่ ผมยังตาตึงอยู่ ก็คือว่า พี่ต้นบอกว่าต่อไปนี้เราก็มาช่วยกันทำมาหากินนะ
อ๋อแค่นี้
ใช่แค่นี้เลย ถ้าเป็นถ้าเป็นเข้าสมัครงานหรือว่าบริษัทก็คงน่าจะเซ็นเอกสาร
ผมรับคุณแล้วนะ
ใช่ใช่
ไม่เคยคิดว่า วันหนึ่งเราจะเป็นส่วน
ไม่ไม่นะมันเป็นไปไม่ได้อะ มันอยู่ในความคิดที่มันเป็นไปไม่ได้ใครจะไปทำหน้าที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่อะความยิ่งใหญ่ของเขามันยิ่งใหญ่อยู่แล้วครับ
ความสำเร็จชื่อเสียงในอดีตไม่มีผลกับคุณกับการทำงานกับคุณ
มีผลสิ
มีผล
มีผลในรูปแบบว่าผมอยากให้พี่ๆของผมเนี่ยเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งผมผมเป็นแฟนเพลงแต่ผมอยากจะไปเป็น มันจะมีประตูที่ล็อกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันมัน
การ์ตูนเนี่ยมันแบบเออมันเป็นไปไม่ได้
เออการ์ตูนอ่ะมันคือการ์ตูนมันมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยฮะผมไม่ได้มองตัวเองว่าผมจะได้อะไรนะผมไม่ได้คิดว่าผมจะได้อะไรผมก็แค่ทำงาน ตามปกติที่ผมทำมากกว่าเริ่มก่อนเลยคำแรกเลยผมจะบอกว่าพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวพวกเราอยู่กันเป็นในรูปแบบของครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำงานของพวกเราเนี่ย มันจะมีแต่ความ เข้าอกเข้าใจกันมีแต่ความสนุกมันก็จะไม่มีการบีบคั้นกัน ทุกคนทำออกมาด้วยความรู้สึกมันกลั่นกรองออกมาจากพวกเรา โดยที่ไม่ต้องมาใครมาแบบ ฟิกว่าจะต้องแบบนี้แบบนี้คือคือมันคือเราอะใครอยากใส่อะไรลงไปในเพลงใครอยากทำอะไรใส่ลงไปเลยแต่ต้องอยู่ในขอบเขตของความพอดีด้วยนะฮะทุกอย่างกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างขัดเกลามาโดยที่พี่ต้นเป็นคนกัดสุดท้ายเฮดสุดก็คือพี่ต้นเป็นคนที่ดูทุกอย่างแม้กระทั่งลาย
แต่ละ
sync ต่างๆกลองหรือว่า MIDI หรือว่าใดๆก็ตามยันร้องผมด้วย
อืม
พี่ต้นเป็นคนจัดการทั้งหมดเพราะฉะนั้นอะไรที่หลุดมาจากได้ หลุดออกมาจากพี่ต้นได้เนี่ยถือว่าจะเป็นของที่พรีเมียมมาก ตอนที่ผมเข้ามาอยู่วงแรกๆใหม่ๆเนี่ยพี่ๆยังไม่มั่นใจมากกว่าไม่มั่นใจว่าเราจะ เป็นคนยังไงนิสัยใจคอยังไงอะไรเงี้ยครับให้ลองใส่หน้ากากก่อนอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่า ยังไม่ต้องบอกว่าเป็นใครอะไรเงี้ย ใช่ให้ใส่ไปก่อนอะไรเงี้ยพอใส่ไปปุ๊บทีเนี้ยเราก็ เด่นอยู่คนเดียวพี่ๆไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยก็เหมือนเหมือนพี่ๆกลายเป็น backup ให้แทนอะไรเงี้ย ก็เลยทุกคนก็เลยพอผ่านไปงานหนึ่งได้เนี่ยเขาก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่านะอะไรเงี้ยก็ทีนี้ก็เริ่มทำหน้ากากกันขึ้นมาทีนี้ก็เราก็คิดคอนเซปต์เป็น steam แบบ steampunk กันไปเลยเพราะว่าพี่หลังก็ steampunk แกก็ชอบแนวสงครามทหารอะไรเงี้ย ผมชอบเหมือนกันเป็นคนที่ชอบอะไรใกล้ๆกันก็เลยรู้สึกว่าโอเคณเวลานี้ มันคงจะ ทำอะไรไม่ได้มันเป็นมาในรูปแบบนี้ผมว่าพี่ๆเขาก็ต้องมองออกว่า กลิ่นอายของของดนตรีของเขา เนื้อเนื้อเสียงร้องที่เป็นแบบนี้ทำให้ทุกคนหายคิดถึงได้หรือว่าใดๆก็ตามแต่มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่ เงาเสียงเหรอ ตอนสมัยแรกๆผมก็คิดนะ เฮ้ยทำไมมันต้องมี เรื่องราวเหล่านี้หมายถึงว่าคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมผม ผมเคยอ่านอยู่แค่ช่วงแรกๆแล้วหลุดจากนั้นมามันคิดขึ้นได้ว่าถ้าเราไม่อ่านเราก็ไม่เห็น ถ้าเราไม่อ่านเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราไม่อ่านดีกว่าเราเลยไม่ต้องรับรู้ทุกคนคิดได้หมดนะครับทุกคนคิดได้หมดทุกคนคิดอะไรก็ได้ ก็ปล่อยเขาคิดไปครับ มันเป็น มันเป็นเรื่องราวของของ
ความคิดเห็น
ใช่มันเป็นเรื่องราวของเราไม่สามารถไปหยุดความคิดใด ใครได้เลยสักคนเดียวไม่มีประโยชน์ด้วยแล้วก็เราก็ทำหน้าที่ของเราแบบนี้ต่อไปดีกว่าเพราะว่าเรา เราเดินทางกันมาไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณคนที่รัก ส่วนคนที่ไม่รัก เราไม่ว่ากันอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้ว่าทุกคนมีสิทธิ์อยู่แล้วไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
แค่นั้นเองเลยไม่ชอบก็ไม่เป็นไรชอบก็ขอบคุณนะครับ
อะไรคือหัวใจสำคัญของวงดนตรี Silly Fools ครับ
น่าจะเป็นแฟนเพลงที่อยู่มานาน ตั้งแต่ยุคแรกๆตั้งแต่ยุค อี พี ด้วยซ้ำบางคนผมว่าการเวลามันนานมันนานละมันนานมากด้วยแต่เขายังคงอยู่ เขากลับมาฟังซีรีส์และเขายังให้การตอบรับของซีรีส์ ขอบคุณนะครับที่ให้การตอบรับ ทุกๆเพลงที่ที่ที่พวกผมทำขอบคุณทุกอย่างที่ที่ติดตาม ถ้าถามว่าอนาคตวางไว้ยังไงผมตอบไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าเรามีพลังที่ยังทำกันได้อยู่แล้วทุกคนยังให้การตอบรับเราอยู่เราก็จะทำงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพลงใหม่นะครับเพลงเทพลีลานี้เป็นเป็นเพลงที่ผมได้เขียนขึ้นมานะครับแล้วก็พี่ๆก็ ช่วยกันทำอยากให้ทุกคนฟังกันเยอะๆเข้าไปที่ YouTube Channel นะครับ search คำว่าเทพลีลาของพวกเราอยู่ใน under ของ Me Record นะฮะ
เจอหน้าเหว่งเลย
<laughs>
ล้อเล่น
ก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เจอกันได้ตามคอนเสิร์ตทั่วไป แล้วก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับพวกเรา Silly Fools ครับ และเพลงใหม่เทพลีลาครับ